ในคลิปนี้เราจะศึกษาถึงหลักการจัดอันดับดีหรือ Well-Ordering Principle ซึ่งเป็นสมบัติที่สำคัญประการหนึ่งของจำนวนนับ ที่กล่าวว่าทุกๆสับเซตของจำนวนนับที่ไม่ใช่เซตว่างจะมีสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดเสมอ ซึ่งหลักการจัดอันดับดีหรือ Well-Ordering Principle นี้ยังสมมูลกับหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์หรือ Principle of Mathematical Induction ที่เราศึกษาไปแล้ว ฉะนั้นเราสามารถนำเอาหลักการจัดอันดับดีนี้ไปใช้ในการพิสูจน์ข้อความที่เกี่ยวกับจำนวนนับ n ว่าเป็นจริงได้ เรามาดูกันว่าเราจะสามารถนำเอาหลักการจัดอันดับดีไปใช้ในการพิสูจน์ข้อความที่เกี่ยวกับจำนวนนับ n ว่าเป็นจริงได้อย่างไรหลักการจัดอันดับดีหรือ Well-Ordering Principle สัญลักษณ์ที่เราจะใช้คือ ดับเบิลยู โอ พี กล่าวว่าทุกๆสับเซตของจำนวนนับที่ไม่ใช่เซตว่างจะมีสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดเสมอ นั่นคือให้เซต S เป็นสับเซตของจำนวนนับและ S ไม่เท่ากับเซตว่าง จะได้ว่ามี x เป็นสมาชิกของเซต S ซึ่ง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a สำหรับทุก a ที่เป็นสมาชิกในเซต S ตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกๆสมาชิกที่อยู่ในเซต S x คือสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดเสมอ จากสมบัติของหลักการจัดอันดับดีนี้เราจะเอาไปใช้ในการพิสูจน์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับจำนวนนับ n ได้ โดยมีโครงสร้างในการพิสูจน์ดังนี้ ขั้นตอนการพิสูจน์ประพจน์ทุก n ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับซึ่ง พี เอ็น โดยอาศัยหลักการจัดอันดับดีหรือ ดับเบิลยู โอ พี มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นแรกเราให้ A เท่ากับเซตของ n เป็นสมาชิกของจำนวนนับ โดยที่ not หรือนิเสธของ พี เอ็น เป็นจริง นั่นก็คือเราจะต้องแปลงประโยค พี เอ็น ตรงนี้ให้อยู่ในรูปของนิเสธของมัน จากนั้นสมมุติเพื่อให้เกิดข้อความขัดแย้งว่า A ไม่ใช่เซตว่าง ขั้นตอนที่สาม ให้ M เป็นสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดของเซต A แล้วแสดงให้ได้ว่า พี หนึ่ง เป็นจริง จากนั้นเราจึงทำการแสดงว่า m ลบหนึ่ง เป็นสมาชิกของจำนวนนับ เพราะว่าจากข้อสี่เราได้ว่า หนึ่ง ไม่เป็นสมาชิกของเซต A เนื่องจาก m เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ดังนั้น m ไม่เท่ากับ หนึ่ง และ m มากกว่า หนึ่ง นั่นเอง ข้อหก เราจึงสรุปได้ว่า พี เอ็ม ลบหนึ่ง เป็นจริง และการที่ m เป็นสมาชิกของตัวที่เล็กที่สุดของเซต A จึงแสดงให้ได้ว่า พี เอ็ม เป็นจริง ซึ่งขัดแย้งกับการที่ m เป็นสมาชิกของเซต A เพราะว่าถ้า m เป็นสมาชิกของเซต A แล้ว M จะต้องสอดคล้องกับ not พี เอ็น ซึ่งขัดแย้งกับการที่ พี เอ็ม เป็นจริง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า A เป็นเซตว่าง นั่นคือเราพิสูจน์ได้ว่าทุก n ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับ พี เอ็น จะเป็นจริง ทีนี้เราจะนำเอาหลักการจัดอันดับดีนี้ไปใช้ในการพิสูจน์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับจำนวนนับ n ว่าเป็นจริงได้อย่างไร ให้เราดูตัวอย่างต่อไปนี้ จากตัวอย่างนี้เขาให้เราพิสูจน์ว่า หนึ่งบวกสองบวกสาม ไปเรื่อยๆจนถึงบวก n เท่ากับเศษหนึ่งส่วน n คูณกับ n บวกหนึ่ง จากประโยค พี เอ็น ตรงนี้เป็นการพิสูจน์ว่า พี เอ็น เป็นจริงทุก n ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับ โดยใช้หลัก ดับเบิลยู โอ พี หรือ Well-Ordering Principle เราเคยพิสูจน์ข้อความนี้แล้วว่าเป็นจริงโดยใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาพิสูจน์โดยใช้หลักการจัดอันดับดีว่าจะพิสูจน์ได้อย่างไร คราวนี้นักเรียนไปดูย้อนกลับไปดูโครงสร้างการพิสูจน์โดยใช้หลักการจัดอันดับดี ขั้นแรกเขาให้เราสมมุติว่า A เป็นเซตของ n เป็นสมาชิกของจำนวนนับ โดยที่ not พี เอ็น เป็นจริง เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างข้อความหรือเซต A ออกมาก่อน เราก็ให้ ให้ A เท่ากับเซตของ n เป็นสมาชิกของจำนวนนับ โดยที่ not หรือนิเสธของ พี เอ็น อันนี้คือ พี เอ็น คือข้อความที่เราต้องการพิสูจน์เนี่ยอยู่ในรูปนี้ เพราะฉะนั้น not หรือนิเสธของ พี เอ็น ก็จะได้ว่า หนึ่งบวกสองบวกสามถึงบวก n จากเท่ากับก็เปลี่ยนเป็นไม่เท่ากับเศษหนึ่งส่วน n คูณกับ n บวกหนึ่ง เราก็มาใส่ตรงนี้หลังเครื่องหมายโดยที่ โดยที่ หนึ่งบวกสอง บวกสาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ไม่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง n คูณกับ n บวกหนึ่ง จากนั้น เราแสดงข้อแรกได้แล้ว จากนั้นเราต้องเข้าสู่ขั้นตอนที่สองหรือข้อสอง สมมุติเพื่อให้เกิดข้อขัดแย้งว่า A ไม่ใช่เซตว่าง ขั้นตอนที่สองนี้เราจะสมมุติเพื่อให้เกิดข้อขัดแย้งว่า A ไม่ใช่เซตว่าง สมมุติ เพื่อให้ เกิดข้อ ขัดแย้ง ว่า เซต A เนี่ย ไม่ใช่เซตว่าง ไม่ใช่เซตว่าง เนื่องจาก เนื่องจาก A เป็นสับเซตของจำนวนนับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราให้ A เท่ากับเซตของ n เป็นสมาชิกของจำนวนนับ โดยที่ n ตัวนี้ต้องสอดคล้องกับสมการ ต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขตัวนี้ ต้องสอดคล้องกับ not pn ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า A เป็นสับเซตของจำนวนนับ เนื่องจาก A เป็นสับเซตของจำนวนนับ โดยหลักการจัดอันดับดี จะได้ว่า A ต้องมีสมาชิกตัวที่เล็กที่สุด โดยหลักการจัดอันดับดี หรือ ดับเบิลยู โอ พี เนี่ย จะได้ว่า A มีสมาชิกตัวที่เล็กที่สุด จะได้ว่า A มีสมาชิกเล็กสุด อ่ะ จะได้ว่า A มีสมาชิกตัวที่เล็กที่สุด คราวนี้ตัวนั้นคืออะไร เราก็สมมติให้มีตัวแปรสักตัวหนึ่งเป็นสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดของเซต A นั่นก็คือเข้าสู่ข้อสาม ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองเราแสดงแล้ว ต่อมาเราให้ M เป็นสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดของเซต A ให้ M เป็นสมาชิกเล็กสุดของเซต A ให้ M เป็นสมาชิกเล็กสุดของเซต A นั่นก็คือ M เป็นสมาชิกของเซต A นั่นคือ M เป็นสมาชิกของเซต A ถ้า M เป็นสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดในเซต A แล้ว แสดงว่า M ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับสมาชิกทุกตัวที่อยู่ในเซต A ในที่นี้คือ n ถูกไหม แสดงว่า M ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ n สำหรับทุก n ที่เป็นสมาชิกในเซต A เราก็มาเขียนได้ว่า และ M น้อยกว่าหรือเท่ากับ n สำหรับทุกสมาชิก n ของเซต A ของเซต A ต่อมาเราต้องแสดงให้ได้ว่า พี หนึ่ง เป็นจริง ขั้นตอนที่สามไปแล้วเนาะ คราวนี้เราจะมาแสดงให้ได้ว่า พี หนึ่ง เป็นจริง เนื่องจากการแสดงว่า พี หนึ่ง เป็นจริง นักเรียนก็เอา หนึ่ง ไปแทนใน พี เอ็น ข้อความที่เราจะพิสูจน์ก็คือข้อความนี้ ไม่ใช่มาแทนในนี้นะ อันนี้คือ not พี เอ็น ถูกไหม เพราะมีเครื่องหมายไม่เท่ากับ ตรงนี้คือ พี เอ็น เราต้องแสดงว่า พี หนึ่ง เป็นจริง นั่นก็คือเอา หนึ่ง มาแทนที่ n ในข้อความ พี เอ็น ตรงนี้ เนื่องจาก เนื่องจาก พี หนึ่ง ของเรา เนื่องจาก พี หนึ่ง ก็คือเอา หนึ่ง ไปแทนที่ n จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งวงเล็บหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสองซึ่งเท่ากับหนึ่ง ดังนั้น พี หนึ่ง เป็นจริง เราจึงได้ว่าหนึ่งนั้นไม่เป็นสมาชิกของเซต A ที่ไม่เป็นสมาชิกของเซต A เพราะว่าในเซต A นั้นมันต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ แต่เราพิสูจน์ได้ว่าหนึ่งนั้นมันสอดคล้องกับ พี เอ็น ตรงนี้ซึ่งเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นหนึ่งก็ไม่เป็นสมาชิกในเซต A หนึ่งไม่เป็นสมาชิกของเซต A ดังนั้น ดังนั้น m ซึ่งเป็นสมาชิกของเซต A เนี่ย m ก็ต้องไม่เท่ากับหนึ่งเนาะ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้อยู่ในเซต A m ไม่เท่ากับหนึ่ง นั่นคือ m จะต้องมากกว่าหนึ่ง ทำให้ได้ว่าทำให้ได้ว่า m ลบหนึ่งเป็นจำนวนนับ ตรงนี้หมายความว่ายังไง เนื่องจากหนึ่งไม่ได้อยู่ในเซต A แต่ m อยู่ในเซต A เพราะฉะนั้น m ไม่เท่ากับหนึ่งอยู่แล้ว และหนึ่งเนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับ m ก็เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ทำให้ได้ว่า m ต้องมากกว่าหนึ่ง เพราะว่า m คือสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดในเซต A แต่ m ไม่เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวสมาชิกที่เล็กที่สุดของจำนวนนับเนี่ยมันคือหนึ่งถูกไหม แต่หนึ่งไม่ได้อยู่ในเซต A เพราะฉะนั้นสมาชิก m ซึ่งอยู่ในเซต A นั้น m ก็ต้องมากกว่าหนึ่งด้วย เมื่อ m มากกว่าหนึ่ง ทำให้ได้ว่า m ลบหนึ่งก็เป็นจำนวนนับเราจึงได้มาว่าเนื่องจาก m ลบหนึ่งเนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับ ฉะนั้น m ลบหนึ่งก็ต้องน้อยกว่า น้อยกว่า m แน่ๆ โดยที่ m เป็นสมาชิกเล็กสุดของ A ของ A m เป็นสมาชิกเล็กสุดของ A เราจึงได้ว่า ถ้า m เนี่ยมันเป็นสมาชิกตัวที่เล็กที่สุดอยู่แล้ว แต่มี m ลบหนึ่งเนี่ยมันน้อยกว่า m แสดงว่า m ลบหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ในเซต A เราจึงได้ว่า m ลบหนึ่ง ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ดังนั้นถ้า m ลบหนึ่งไม่เป็นสมาชิกในเซต A แสดงว่า m ลบหนึ่งนั้นก็ไม่สอดคล้องกับ ข้อความตรงนี้ ถ้า m ลบหนึ่งไม่เป็นสมาชิกของเซต A แสดงว่า m ลบหนึ่งต้องไม่สอดคล้องกับข้อความตรงนี้ นั่นก็คือ m ลบหนึ่งต้องสอดคล้องกับข้อข้อความตรงนี้คือ พี เอ็ม ดังนั้น m ลบหนึ่งต้องสอดคล้องกับ พี เอ็น เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเซต A ก็จะได้ว่า หนึ่ง บวก สอง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง m ลบหนึ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ m ลบหนึ่ง ก็คือเอา m ลบหนึ่งไปแทนที่ใน พี เอ็น นั่นเอง คูณกับ m ลบหนึ่ง บวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ m ลบหนึ่ง คูณกับ m ตรงนี้เป็นการพิจารณา พี เอ็ม ลบหนึ่งว่าเป็นจริง มาดูในโครงสร้างการพิสูจน์ เราได้ว่าแล้ว m ลบหนึ่งเป็นสมาชิกของจำนวนนับ และเราก็ได้ว่า พี เอ็ม ลบหนึ่งเป็นจริง ต่อมาเราจะแสดงว่า พี เอ็ม เป็นจริง นั่นก็คือเอา m ไปแทนที่ n ในประโยค พี เอ็น นั่นเอง ก็คือเอา m ไปแทนที่ m ในประโยค พี เอ็น ตรงนี้ เราจึงได้ว่า หนึ่ง บวก สอง บวก สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง m ลบหนึ่ง แล้วก็บวก m ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง m ลบหนึ่ง คูณ m บวก m นั่นคือเราจะแสดงว่า พี เอ็ม เป็นจริง ตรงนี้เราแสดงถึง m ลบหนึ่งว่าเป็นจริงแล้ว การที่เราจะแสดงว่า พี เอ็ม เป็นจริง เราก็แสดงต่อไปจนถึงตัวที่ m นั่นก็คือเอา m มาบวกเข้าทั้งสองข้าง ก็จะได้ข้อความตรงนี้ออกมา ทีนี้ เมื่อเราลองทำการจัดรูป ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง m คูณกับ m ลบหนึ่ง บวกสอง นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง m คูณกับ m บวกหนึ่ง จากตรงนี้เราจะได้แล้วว่า พี เอ็ม เป็นจริง ถูกไหม ถ้า พี เอ็ม เป็นจริงแสดงว่า M นั้นน่ะสอดคล้องกับ พี เอ็น ก็คือ M สอดคล้องกับประโยคนี้ นั่นก็คือ M ไม่สอดคล้องกับประโยคนี้ เพราะว่าถ้า M มันสอดคล้องกับประโยคนี้ จะได้ว่าฝั่งนี้ต้องไม่เท่ากับฝั่งนี้ แต่เนื่องจากฝั่งนี้เท่ากับฝั่งนี้ ตามที่เราแสดงไว้ เห็นไหม ตรงนี้คือข้อความ พี เอ็ม ก็คือหนึ่ง บวกสองบวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวที่ m เนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง m คูณกับ m บวกหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับ พี เอ็น ว่าเป็นจริง สอดคล้องกับข้อความ พี เอ็น ตรงนี้ว่าเป็นจริง แสดงว่า m นั้นไม่สอดคล้องกับข้อความตรงนี้ ซึ่งมันขัดแย้งกับการที่เราบอกว่า m เป็นสมาชิกของเซต A เพราะว่าถ้า m เป็นสมาชิกของเซต A นั่นคือ m ต้องสอดคล้องกับข้อความตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ แต่เราแสดงแล้วว่า m นั้นเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เท่ากับ เพราะฉะนั้นมันเกิดข้อขัดแย้งกับการที่ m เป็นสมาชิกของเซต A อ่ะ ดังนั้นขัดแย้งกับที่ m เป็นสมาชิกของเซต A ดังนั้น M เป็นเซตว่าง ดังนั้น M เป็นเซตว่าง เราจึงสรุปได้ว่าทุก n ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ข้อความ พี เอ็น เป็นจริง ก็คือตามที่เราสมมติไว้ว่า not พี เอ็น เป็นจริงนั้นก็คือไม่จริง เพราะว่ามันขัดแย้ง เราก็จะได้ว่า พี เอ็น เป็นจริง เราจึงสรุปได้ว่า ทุก n ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับ หนึ่ง บวก สอง บวก สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง n จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง n คูณกับ n บวกหนึ่ง นั่นก็คือ pn เป็นจริงนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์โดยใช้หลัก Well-Ordering Principle หรือ ดับเบิลยู โอ พี เข้ามาช่วยในการพิสูจน์ข้อความที่เกี่ยวกับจำนวนนับ n ว่าเป็นจริง